ครับ สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว Leon นะครับ งานจีนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของอ่า Resident Evil นะครับ เป็นงานที่ ทำมาได้เหมือนเลยนะครับ ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะครับ หัวตัวนี้นะครับ ซื้อตอนลดราคาเลยนะครับ แล้วก็ซื้อตัวมานะครับ ก็ได้ประกอบแล้วนะครับ ก็จะมีปืนนะครับที่ได้ซื้อมานะฮะตัวนี้ ปืนตัวนี้นะฮะกล่องละ ยี่สิบห้าบาท <laughs> นะครับ กล่องละยี่สิบห้าบาทนะครับ แล้วก็หมวกนะครับ รองเท้านะครับสี่คู่ ยี่สิบห้าบาทนะครับ สี่คู่นะครับยี่สิบห้าบาทนะครับ ที่เคยรีวิวไปนะครับ เสื้อผ้า ตัวนี้เสื้อผ้าอยู่ที่หกสิบบาทนะครับ เสื้อตัวนี้นะครับ เหตุผลที่ซื้อนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่านะฮะ ไปดูในของ Hot Toy เดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับ ในของ Hot Toy นะครับ แพงมากนะครับ ก็แพงตามราคาเขาอยู่แล้วครับเขาเหมือนจริงนะครับ ราคาอยู่ประมาณ ขนาดลดแล้วนะครับ นะฮะอาจจะอยู่ที่ เจ็ดแปดพัน บาทนะครับ ที่ผมไปดูมานะครับ ก็ของเขาสวยสมจริงนะครับ แต่ของเรา ลองดัดแปลงดูนะครับ ในส่วนของอในการเซฟงบนะ <laughs> มีงบน้อยนะครับ ก็เลยซื้อตัวหุ่นนะครับ เป็นแบบ เสียบหัวนะครับ กับเป็นแบบที่มีร่องเอาไว้เสียบตรงนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปในนี้แล้วนะครับ หุ่นตัวนี้ก็ไม่แพงนะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ ส่วนหุ่นตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูองค์ประกอบก่อนนะครับ ของของตัวหุ่นนะฮะ ตัวนี้นะครับผมก็ได้ซื้อชุดเกราะนะครับ ซื้อชุดเกราะตัวนี้มานะครับ อยู่ที่ รวมอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อยู่ที่ สามร้อยกว่าบาทนะครับ เป็นชุดเกราะ มือสองนะ ซื้อมานะครับ แล้วผมก็มายำใส่พวกปืนลูกซองนะครับ ยำใส่ ตัว ที่เป็นเชือกนะครับ แล้วก็ลูกระเบิดนะครับ กระเป๋าต่างๆนะครับ ตัวรัดเข่ารัดแขน นะครับ ตัวรัดเข่ารัดแขนตัวนี้นะครับ ก็ ซื้อมาในส่วนของตัวที่เขาถอดขายนะครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อยบาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ รองเท้าเหมือนกันนะครับ รองเท้าก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ ถูกน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ครับเรามาประกอบตัวหุ่นนะครับ เข้าไปที่ ที่ใส่ชุดแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นชุดที่ ได้ซื้อมาแล้วก็มายำรวมกันนะครับ ก็คือเอาเสื้อผ้านะครับ ในส่วนของ นะเสื้อผ้าที่ราคาถูกนะครับ นะครับ ก็เอามาประกบลงไปนะ กับตัวหุ่นนี่ ตัวหุ่นนี้เป็นตัวหุ่นแบบหนึ่งต่อหกนะครับ นะเป็นตัวหุ่นหนึ่งต่อหกที่สามารถอ่าเหมือนในส่วนของ Hot Toys เลยนะครับเดี๋ยวเราใส่ใส่หัวลงไปนะครับ ครับเมื่อใส่หัวลงไปแล้วนะครับสวยงามมากคุณดูดิฮะ หล่อเลยนะครับ เหมือนจริงมากนะครับเหมือนในหนังเลยตัวนี้ผม รวมๆนะครับ อ่าทั้งอุปกรณ์ทั้งอะไรเนี่ยก็อยู่ประมาณ สองพัน บาทนะครับคร่าวๆนะครับ หัวห้าร้อยตัวอยู่สามร้อยห้าสิบนะครับก็เป็นแปดร้อยห้าสิบ ชุดอีกห้าร้อยนะครับชุดชุดเสื้อเกราะนี่แพงมากเลยห้าร้อยนะฮะ เพราะอุปกรณ์มีกระป๋องกระเป๋าอะไรเงี้ยนะฮะ อ่าห้าร้อยนะครับก็เป็นอ่าหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบนะครับ นะครับไอตัว ตัวแขนอีก ร้อยหนึ่งนะฮะแขนกับขานะครับเกาะแขนกับเกาะขาอีกร้อยหนึ่งนะครับก็เป็นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรองเท้าอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับชุดก็ประมาณหนึ่งร้อยบาท นะครับอย่างที่บอกขั้นต้นไปหกสิบเจ็ดสิบก็ค่าส่งรวมด้วยนะครับ ก็เกือบ สองพัน นะตัวนี้นะครับเกือบ สองพัน บาท นะครับ เดี๋ยวยืน ในฐานหนึ่งต่อหกนะครับ เหมือนจริงมากเลยนะครับผมว่า เป็นอะไรที่ประหยัดมากนะครับเซฟเงินไป ห้าหกพันเลยนะครับในส่วนนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองใส่ประกอบปืนเข้าไปนะครับ ครับในส่วนของปืนนะครับก็เหมือนจริงนะลองดูใกล้ๆนะเหมือน เหมือนจริงเลยนะครับแล้วก็เอาไอ้สายรัดมามาใส่เพิ่มนะ ครับสามารถชัก เข้าชักออกได้นะครับดีมากเลย นะครับเดี๋ยวเราลองประกอบดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ให้สะพายก่อน สะพายนะครับจับด้ามปืนนะฮะ นะครับตัวนี้ก็ อ่า นะครับจัดท่าจัดทาง ใส่ปืนแล้วคุณดูดิฮะสวยไหม <laughs> สวยตามที่ต้องการเลยนะครับ สวยงามมากเหมือน เหมือนจริงเลยนะครับ ดูหน้าใกล้ๆเหมือนเลยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ผมก็ตั้งโชว์ประจำเลยนะครับเพราะว่ามันมันสวยและเหมือนจริงนะครับ สวยและเหมือนจริงดู ชุดดูอะไรมันเป็นชุดผ้าเนาะชุดผ้านี่มันเป็นอะไรที่ อ่าสวยเลยนะครับทำให้หุ่นดูเป็นมีชีวิตขึ้นนะครับตัวนี้มีชีวิต ขึ้นแล้วก็ดูเป็นแบบ แล้วหน้าตาที่เขาทำมางานจีนนะอันนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ งานจีนนะครับแต่ทำมาได้เหมือนมากนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวลอง ให้ถือปืนดูนะครับปืนเป็นปืนสั้น เหมือนในหนัง ครับลองถือปืนสั้นแล้วนะครับเหมือนในหนังเลยไหม <laughs> ตัวนี้นะครับ เหมือนเอ่อในหนัง Resident Evil เลยครับก็เป็น ผีชีวะที่สวยงาม <laughs> เหมือนอ่าเข้ากันกับในหนังเลยนะครับผมว่าเออเฮ้ยสวยนะ ชอบเลยนะครับถูกใจเลยนะครับผมตัวนี้ก็เอามาใส่เอานะครับอุปกรณ์ก็มาตกแต่งเอาให้มันดู อ่าดูเป็นเหมือนตำรวจคอมมานโด <laughs> นะครับ เทียมที่จะบุกยิงซอมบี้นะครับตัวนี้ผมผมชอบมากเลยนะครับ ตรงนี้นะครับตัวนี้มีสองตัวนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับก็ สั่งหัวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอหัวมานะครับมาเพิ่มอีกหัวหนึ่งนะครับพร้อมชุดนะครับก็ สั่งไว้แล้วนะครับเดี๋ยว จะมาทำอีกภาคหนึ่ง <laughs> ให้ดูนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหน นะครับครับคลิปนี้ก็เบาๆนะครับในส่วนของอ่า ตัวลีออนนะครับ นะงานจีนนะครับที่เอามาโมนะครับใส่ชุดใส่อะไรผมว่าคุ้มนะราคาไม่ถึง สองพัน นะครับเกือบเกือบ สองพัน นะครับก็โอเคเลย นะครับเป็นสิ่งที่ ถูกน่าลงทุนนะครับถ้าใครอยากได้นะครับในส่วนนี้นะครับก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์นะครับเรื่องชุดเรื่องอะไรก็ จากคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปทหารคลิปหัวดาราเนี่ย อ่าแรกรุ่นแรกๆนะครับลองเปิดย้อนไปดูนะครับก็จะมี ในส่วนของอ่าสีสันที่สวยงามนะครับใส่แล้วมันเหมือนจริงนะครับตัวนี้ผมก็ งานจีนที่เหมือนจริงนะผมเลยมาแนะนำนะครับตัวนี้ก็ ลองดูนะครับลองหาลองซื้อดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ